ตอน ทำลายล้าง
สมแล้วจริงๆ ขนาดเราเองยังอ่านท่าไม้ตายนี้ไม่ออกเลย
ช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจจนเข้ากระดูกดำเลยจริงๆนะ แต่ว่า ตึกนี้น่ะ ถูกหน่วยหลักของคณะกรรมการปิดล้อมเอาไว้หมดแล้วไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ
เรื่องนั้นน่ะ ก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ วิธีการของพวกแกน่ะ เรารู้ดียิ่งกว่าใครซะอีก
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยสิรีบๆไปซะสิ ขวางหูขวางตาซะจริงๆ
ถึงไม่บอกก็ตั้งใจแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอตอบแทนหนี้แค้นที่เจ้ามาตัดผมเราให้มันสั้นลงซะก่อนเลยนะ บาดเจ็บขนาดนั้นคงขยับไม่ได้สิให้เรียกคนมาช่วยมะ
นี่แก
การได้เห็นรุ่นพี่อิซูซุที่หลงไหลตอนกำลังเปลือยกายอยู่อย่างนี้ ทุกคนคงจะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ต้องดีใจแน่ๆเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ขนาดตัวเราเองยังดีใจมากเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ แบบนี้มันไม่ตลกหรอกนะแย่จะบอกให้
ถ้างั้นก็ทำตามคำขอร้องของเราสักข้อแล้วกัน
ข้างนอกฟลอร์ในขณะนี้ที่ห้องน้ำหญิงชั้นสี่รองประธานอิซูซุกับนัตสึเมะมายะ ที่ทางเดินพนักงานชั้นสามสังระกับเจ้าเด็กปีหนึ่งคนหนึ่ง ที่บันไดชั้นเก้าหน้าทางออกดาดฟ้าหัวหน้าหน่วยที่สามทากามิกับนัตสึเมะคนน้อง ทุกคนกำลังต่อสู้กันอยู่ครับ
งานนี้ อิซูซุเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด จะรออีกสักสิบนาทีก็แล้วกัน ครับ ถ้าสิบนาทีแล้วอิซูซุยังไม่ลงมา เมื่อถึงตอนนั้น ฉันจะลงมือเอง
มีรายงานเท่านี้แหละครับ
ดีขอบใจมาก ไปได้แล้วแก
แหมแต่ว่ายอดไปเลยนะครับจัดการนัตสึเมะคนนั้นได้อย่างนี้นับว่าเยี่ยมจริงๆครับ
ช่างเถอะน่ารีบๆไปสักทีสิ
สู้กันจนเสื้อผ้าขาดวิ่นขนาดนี้ อีกฝ่ายก็ต้องหลุดลุ่ยพอกันแน่ๆเลยอย่างนี้สงสัยจะ
ใครกันแน่ที่จะหลุดลุ่ยพอกัน
เออเออเออ
ไม่ไหวแล้ว
ต้องมาคอยรักษาเกียรติให้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องสบายเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ แล้วจากนี้ไปจะให้ทำยังไงต่อเลยยะ เขาได้ยินแล้วสินะดูเหมือนว่าท่านผู้นั้นก็จะมาถึงแล้วด้วยถึงจะแค่หนึ่งในหมื่นพวกเธอก็ไม่มีทางเอาชนะเขาได้หรอกนะ
ที่เราอยากรู้น่ะ ตำแหน่งปัจจุบันของเจ้าหนูเท่านั้นเอง
เจ้าหนูเหรอ
ถึงจะลดการบาดเจ็บเหลือแค่ครึ่งเดียวได้ก็ตาม แต่ด้วยรอยแผลแบบนี้เราก็ต่อสู้เต็มที่ไม่ได้แน่ เจ้านั่น เป็นไพ่ใบสุดท้ายของเรา ถึงแม้สถานการณ์จะชวนสิ้นหวังสักแค่ไหน เราก็เป็นหัวหน้าของเจ้าพวกนั้น ยังไงก็ต้องสร้างโอกาสเพื่อเอาชนะให้ได้
เอ่อ ยืนขึ้นสิ สังอาราแมสคนนี้จะทุ่มเททั้งกายและใจเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง คราวนี้เป็นตาของแกที่ต้องใช้ท่าไม้ตายโต้กลับฉันบ้าง
ช่วยไม่ได้นะ <laughs> จะอยู่เล่นด้วยสักหมัดก็แล้วกัน ประมาณนี้สินะ มันยอดมากขนาดนี้เชียวเหรอ
จิตมังกรทันชินโก หรือถ้าให้สรุปก็คือวิชากำลังภายในท่าหนึ่ง เจ้าหนู ตรงนี้มีอะไรอยู่ล่ะ
ไม่มีอะไรเนี่ย
ต้องมีสิ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราและก็ตัวเจ้าด้วยนะ
หืม
อากาศยังไงล่ะ ใช่แล้ว โลกนั้นเต็มไปด้วยอากาศ วงกลมไม่ใช่การเคลื่อนไหว แต่เป็นพลัง วิชาต่อสู้ต่างๆในอดีตต่างก็ใช้วงกลมเป็นพื้นฐาน และนำมาสร้างสรรค์เป็นเคล็ดวิชา ก็ด้วยเหตุผลเพียงเท่านี้แหละ สิ่งสำคัญสำหรับท่าทะลวงหลังก็คือความสามารถในการเคลื่อนย้ายจุดพลัง สรุปแล้วก็คือหากส่งพลังไปสู่จุดนั้นได้ดังต้องการ ไม่ว่าจะสู้กับใครก็ไม่หวั่นทั้งนั้น พลังแรงเหวี่ยงที่รวบรวมมา จากการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมที่ได้ฝึก จะทำให้จิตแกร่งราวกับเข็ม พร้อมกับก่อให้เกิดเป็นพลังงานมหาศาลอยู่ภายในกาย และเมื่อมีการออกกำลังก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นลมปราณ
เขาเขาถอนคำพูดเมื่อกี้จะได้ไหมเนี่ยอะ
ไม่ได้
เพื่อพร้อมปล่อยออกไปในทีเดียว
นี่ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย ที่ผ่านมาเคยต่อสู้กับคนที่ใช้ท่าแปลกๆมาก็หลายคนแล้ว แต่เพิ่งจะเคยเห็นท่าแบบนี้เป็นครั้งแรก
อ้าวมันยังไปไม่ถึงเหรอเนี่ย
เออพลาดเหรอเนี่ย ก็หมายความว่าเจ้านี่ยังใช้ท่านี้ไม่ได้
เจ้าบ้า เข้าใจผิดแล้ว
อ๋อ
เจ้าหนู ท่าที่เพิ่งฝึกได้มาแค่วันสองวันน่ะ อย่าได้คิดว่าจะเอามาใช้กับเจ้าพวกนี้ ได้ทันทีนะ ยังไงซะวิชาการต่อสู้ ก็เป็นแค่วิชาในการล้มคู่ต่อสู้เท่านั้น คนต้องเป็นผู้ควบคุมวิชา เจ้ามาถูกวิชาครอบงำแล้วมันจะได้อะไรล่ะ เจ้าหนู เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้ามีวิธีการต่อสู้ของตัวเจ้าเองไม่ใช่เหรอ ที่มาทุบประตูชมรมของเราคงไม่ใช่เพราะว่าอยากเป็นนักสู้หรอกนะ เส้นทางสู่ความแข็งแกร่งไม่ได้มีทางเดียวหรอก
จริงๆเลย ไม่ว่าใครหน้าไหนๆไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ ฉันน่ะไม่ใช่นักสู้ แค่นักเลงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ ฉันจะเก่งยิ่งกว่าพวกแกทุกคนทั้งๆที่ยังเป็นนักเลงอยู่นี่แหละ
ขอบใจนะซึเมะซะเถิดเจ้าเด็กปีหนึ่ง ถ้าหากแกมัวแต่ได้ใจจนลุ่มหลงอยู่กับท่านั้นและคิดใช้ท่านั้นอยู่อีกแล้วก็ ฉันก็จะหักแขนของแกเป็นท่อนๆไปเลย เพียงแค่คำพูดของนัสึเมะก็ทำให้กลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวขึ้นมาซะได้
ต่อไปก็ถึงตาแกแล้วล่ะ เข้ามาได้เลย
นี่มัน นัตสึเมะขนาดไหล่หักและสาหัสไปทั้งตัว ยังจัดการกับเจ้าพวกนี้ซะเรียบตอนออกจากห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ แบบนี้คงเทียบฉันไม่ไหวซะแล้วล่ะนะ
ขอโทษด้วยนะเจ้าหนู ที่เราทำได้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ จงเปิดทางซะ เจ้าหนู
ฮะ
เลิกคิดซะเถอะ ยังมีฉันที่เอาจริงอยู่เป็นคู่ต่อสู้อยู่นะ จงมุ่งจุดสนใจมาที่ฉันคนเดียวซะผู้ที่ละสายตาจากศัตรูที่อยู่ตรงหน้านั้นจะพบเพียงคำสองพยางค์สั้นๆว่าพ่ายแพ้เท่านั้นที่รออยู่อย่าให้เป็นการต่อสู้ที่ทำให้ฉันต้องผิดหวังเลยนะ
อืมอ๋อ
อี เฮ้ย Rolling turn
ฮะ เฮ้ย
เยอรมัน suplex
อ๋อ เนี่ย
Jumping
แย่แล้ว
powerbomb
เจ้าเจ้านี่ ทั้งที่ตัวใหญ่แต่ทำไมถึงรวดเร็วขนาดนี้ เอ้ยหน่อยนะอ้ออ้อ
อืม
อ้อ อ้อ เออ
จาก Rolling turn ก็เป็นเยอรมัน suplex Jumping powerbomb แล้วสุดท้ายก็ Scorpion Deathlock นี่แหละคือซางา Special เด็กดีทั้งหลายอย่าได้เลียนแบบล่ะ
เออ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  เออ เออติด ติด เชือก
เออเออไอ้ติดเชือกเหรอฮะช่วยไม่ได้
อะไรกันเล่านี่
เอ๊ะ
นี่ ลงกดกันง่ายๆเลยนะเจ้าคลั่งมวยปล้ำ เยอะ
มาแล้วหมัดขวาตรง
เฮ้ย
จับหมัดล็อกมันกลางอากาศนี่แหละอีแย่แล้ว
ฮะโกหกนะ อี อ๋อ
เจ้าบ้า มันยังเร็วเกินไปนะ